ทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพอดีผมจะไปอำเภอเชียงของนะครับกับแม่ใหญ่น้อยพอดีมีตลาดมีมีตลาดเล็กๆร้านขายเล็กๆอยู่ข้างทางนะครับเขามีสองร้านก็เลยมาแวะดูว่ามีอะไรขายบ้างครับลองมาดูนะครับ มันเป็นถั่วเหลืองเนาะถั่วเหลือง
อันเนี้ยเขาเรียก
อู้เจ็บเอวเนี่ยแอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิลเมืองอ่ะเดี๋ยวซื้อไปให้ชิมดู
อร่อยนะ
แอปเปิลเมืองแล้วก็นี่ก็ถั่วถั่วเหลืองต้ม
อย่างเงี้ยกินได้อะ
กินได้เลย
กินเนี่ยเดี๋ยวปาดกินข้างในมันแอปเปิล
อ๋อ
มันอร่อยนะมันหวาน
มันเป็นอะไร
แอปเปิลแอปเปิลคนเหนือ
เออ
หนูมาจากโรงเรียน
แอปเปิล
มาเที่ยวหาเพื่อน
มันหวานหอมอร่อย
ครับนี่ถั่วเหลือง
ก็เลยพามาแวะข้างทางเออเราไม่เคยเห็น
ถั่วเหลืองต้มครับ
ถั่วเหลืองต้ม
กระขายแอปเปิ้ล
เขาปลูกกันนี่นะครับ อยู่นี่เองนี่ครับ สวนมันครับ สวนเอ่อ
ขายหมดแล้วค่ะนี่ที่ขาย
ถั่วต้มครับ
บ้านคนไทย
ตัวเรือง
ถุงกี่บาทครับนี่
เรียกถั่วละ
จะต้มแล้วทำอะไรได้อีกก็
ถุงละสิบบาทเจ้า
สิบบาทเองครับถุงละสิบบาท
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เห็ด
อ๋อนี่บ่อนี่นี่บ่อที่เขาทำถั่วเน่าแล้ว
เห็ด เก่งอร่อย
เห็นอย่างครับนี่แม่
อ่าเป็น
มันเจ็บเอวเหรอ
เห็ดดอยนะมันจะเห็ดบ้าน
อ๋อ
อืม
อืมถุงกี่บาทครับ
ห่อละสามบาท
อืมเฮ็ด
เอาไปแกง
นี่นะคะนี่นะ
เฮ็ดลมเองครับ
ได้เลยเห็ดล้ม
คะนี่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 ปลาตัวเหลือง
เห็ดล้มมี
อืม
นะคะ
เห็ดหูละ
กิน
อัน
สูง
แบบต้มก็ได้
นี้อะไรอ่ะ
ดอกงิ้ว
แล้วก็มาเห็ดเป็นถั่วเน่า
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วอ๋อที่ไปใส่น้ำเงี้ยวอะเหรอ
ก็ได้ หรือถั่วเน่าจะมีในซุปของเมืองนอกน่ะ
อ่าที่ใส่น้ำเงี้ยวน่ะ
อ๋อ
ที่เป็น
เอาติดกระเป๋าไปไหมเผื่อไปทำน้ำเงี้ยว
แบบคนคนเมืองเขาตำมาน้ำพริกขาเนาะ
เอาไว้นานได้แบบเป็นหยัง
เก็บได้เป็นปีสองปี
แอมเป็นน้ำเต้าหู้ก็ได้ยายเขา
โอเค
นี่
เอานี่
บอกนะคะ
ก็เป็น
นี่ถุง
อยู่สวีเดนค่ะ
หัวปลีครับปลีป่านะครับ ปลีกล้วยป่า
มาเที่ยวมาหาลุงอ่าลุงเด่นเพิ่นอยู่
อันนี้ขายไงอ่ะ
ครับ
เวียงเวียงเชียงรุ้ง
เราไปดูต่อ
อันนี้ดอยหลวงเนาะ
ครับเรามาดูวิธีชาวบ้านเขา
อันนี้อำเภอดอยหลวงจังหวัด
ครับนี่ครับนี่เป็นสวนของสวนเขาเรียกว่าสวนเอ่อ
เชียงราย เป็นทางผ่านที่ไปเชียงของนะคะ
สวนถั่วเหลืองนะครับ
มีหน่อยกับภาพมาเบิ่งบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะลานเพิ่นขายอยู่ข้างทางนะคะ
มันมันต้องรอให้มันแห้งครับเนาะเอาขายดิบไปเลยแล้วเนาะ ครับ นี่ครับ
ก็มีขายหลายอย่างนะคะเป็นกล้วยกล้วยก็กล้วยบ้านเราเลยเนาะกล้วยบ้าน
สวนถั่วเหลืองต้มนะครับสวนถั่วเหลืองเรามาเก็บมามาต้ม ถ้ามันแก่ๆก็เนี่ยครับ
กล้วยป่ากล้วยบ้านนอกได้พามาพันไปกัน
ถ้ามันแก่เนี่ยครับ แก่เขาก็ไปตากแดดเอาเม็ดไปตากแดดนะครับ แล้วก็ขายเป็นเม็ดถั่วเหลืองครับเขาทำเขาไปทำน้ำเต้าหู้ครับเนี่ย
นี่ลุงเด่นบอกว่า
ทำน้ำเต้าหู้ตรงนี้ครับแก่ๆนะครับ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลคนเหนือ
ครับเดี๋ยวพาไปดูแอปเปิลที่ว่ามาคุยกันเมื่อกี้ครับ
ยังไงอ่ะ
วันนี้ลุงต่อจะชิม
เดี๋ยว มันเป็นแอปเปิล
แอปเปิ้ลคนเหนือให้ดูนะคะ
ไม่
นี่ครับปาดไม่ดูนะ
วางวางวางกล้องเลย
ปาดเลย เห็นไหมไม่เห็นตัวเอง
หนูชิมกับลุงกันไหม
ก็ผมอยากให้ชิมอยู่นะก็ไม่
มามามาแม่จะชิมอ่ะหนูถ่ายมา
กินยังไงกินยังไง กินยังไง
ปาดเลยปาดเลย ผ่าเลยผ่าคือเอาเอานี้เอาอันนี้กันนี่สุกกว่าเอาลูกนี้
ถ่ายให้แม่หน่อย ไม่ต้องปรับอะไรนะเพราะว่าตั้งกล้องเลย
เนี่ยลูกนี้มันสุกกว่าอุ้ย หัว
จะ
หัวก็โดน
แกะแกะยังไง
ถ้าคอยตายตายเหลือกก็สิขาลงเด่นคน
เออแก
แกะไง
แรกเลย
แกะเลยเจ้า
ว่าเลย
เขากินตรงเนื้อมาเหรอ
เนื้อมันมีเม็ดนะ
อร่อยหวานหอม
โอ้อย่างนี้เลยครับนี่นี่นี่ข้างในนี่
เหมือนมังคุดเลยพี่น้อง
มันคล้ายมังคุด นี่นี่ครับนี่ครับ
มาลุงต่อเราคนละครึ่ง
คนละครึ่งดีกว่า
ถ้าเราตายแล้วก็ตายคู่
<laughs>
ตายตาย
กันนี่นะ
อร่อย
ด้วยกัน
น่าจะออกหวานๆดูท่าแล้ว
หวานหวานนี่
หวาน หวาน
หวานหอม หวานหอม
อืม
หวานหวาน
อร่อย
เห็นไหม
แต่อย่ากินเปลือก
ขายถูกนะครับ
มันจะกรึบๆนะ
เนี่ยสี่ลูกสิบบาท
ออกเป็นเนื้อวุ้นๆ
ครับลูกละสองบาทเองเนาะ
กินแค่ข้างใน
ลูกละสองบาท
แต่อย่ากินเปลือก มันจะฝาด
ใช่ใช่จะกินเปลือกมัน หอมเลยเนี่ยดูดูในเม็ดมัน
อืม หวานหอม
เหมือนเหมือนกับมังคุดไหม
อร่อยอร่อย
อืมคล้ายๆมังคุด
เขาขายห้าลูกห้าลูกสิบบาทเองก็ลูกละสองบาท
อืม
<laughs> พอกินนะครับเนี่ยอร่อย
แซ่บแซ่บ
ผมกินแต่ว่าผมก็กินบ่อยแล้วแหละแต่ว่าคนอื่น
แล้วเราจะกินเปลือกมันด้วยค่ะพี่น้อง มันฝาด น้ำนี่ล้างมือได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
นี่ครับแอปเปิลเมืองครับ
นี่คือการนำเที่ยวระหว่างสองข้างทางนะจ้าด้วยนะจะใจจ้าแล้วนะจะเจอ
ครัวครัวลุงเด่นพามากินครับ